สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำพริกกะเกลือนะคะ ที่เป็นพริกที่ใส่น้ำตาลทรายเนาะแต่พี่อ้อยจะใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานด้วยนะคะ ใช้สองอย่างเนาะ ในนี้จะเป็นพริก1เม็ดนะคะ เกลือป่นนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่แค่2ช้อนครึ่ง ก็เท่ากับ1ช้อนชานะคะ เพราะว่าช้อนนี้จะเป็นช้อนที่เล็กมากนะคะ พี่อ้อยใส่ น้ำตาลหญ้า เดี๋ยวพี่อ้อยจะเติมน้ำตาลอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวพริกเขาเม็ดใหญ่เนาะ ตำไปแล้วแฉะน้ำตาลหญ้าหวานอีกซองนะคะ ขอน้ำตาลทราย2ช้อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ชอบเผ็ดเนาะ ก็สามารถที่จะเติมน้ำตาลลงไปได้อีกนะคะ เติมน้ำตาลเติมเกลือเนาะ แต่พี่อ้อยใช้แค่นี้นะคะ เพราะว่าไม่เน้นหวานนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมพี่อ้อยตำติ๊ดเดียวพี่อ้อยทานคนเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันที่เป็นมะยมที่พี่อ้อยแช่อิ่มไว้นะคะ แต่ว่าแช่แค่คืนเดียวเนาะก็จะไม่หวานมากนะคะ มาทานกับพริกเกลือนะคะ ตรงนี้เนาะถ้าชอบหวาน ชอบเค็มสามารถเติมเกลือเติมน้ำตาลลงมาได้อีกนะคะ เพราะว่าพริกเขาเม็ดใหญ่มากนะคะ จะเห็นมันนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวพี่อ้อยแทบไม่ได้จิ้มเลยนะคะตำให้ดูเฉยๆเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยไม่ค่อยชอบจิ้มอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ คือช่องน้องซีเนาะ พี่อ้อยวางลิงก์ของหลานชายไว้ใต้คลิปพี่อ้อยนะคะ ก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาบอกพี่อ้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ